ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วครับโอ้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  มาเหมือนเดิมมาเหมือนเดิมไม่โดดแต่มีมัดปลาเหมือนเดิมครับ
ไม่ขาแน่ดูอื้อดื้อ น้ำเรียบที่เลยอ่ะ
ปึ๊บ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 มาแล้วปลาหัวแข็ง
ตั้งเลยอ่ะ
โดด
ควรอ่ะ
โดดสวยงามครับโดดสวยงาม
อ่า
โดดเด้งก็ตักง่ายด้วยปลาเนี่ย <laughs> บ่มุดเนาะ เป็นยังตัวสำคัญเลย ปักซ้ายปักขวา
นี่ กลางกลางกลางขัด ไปดู มาแล้วด้วย ดูดูดูหมด
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปุ่นในยอ จากจากกับจากจาก เขาทุกรอบ
ปลาโลซ่าปลาโลซ่า
สะพอมันค้าแหะเขาดีเนาะปานเนี่ย
อันนี้ก็
แผงหลาย
โลซ่า
เก็บสุรอบครับ ไปเรื่อยๆ ปึ๊บศูนย์แล้วศูนย์แล้วอุ้ย มานั่นนั่นอุ้ยมันบ่ถือปลานะครับ บ่โดดซื่อๆปลา เข้าสู่รอบ ซ้ำนี่ก็ เครื่องโลนว่า บาทละซ้ำนี่ก็ได้
โอ้รู้ไปแล้ว นี่หาใส่ได้
ปักยังเก็บได้ด้วยปลานั่นนะ
โอ้มีเมีย
เงี้ยงยังเหลี่ยมเลย มันปักมีเมียวเลียดออกคาทีเลย
นี่แหละปลาเนื้ออ่อน ปลาเนื้ออ่อน ปีกไก่เขาเอิ้นประตูซ้ำเนี่ย่
ค อยๆปลด
ไก่ปีก
ปึ๊บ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  ปึ๊บ
โอ้
มีครับมีมาเหมือนเดิม
มาอยู่
มีอยู่เหมือนเดิมนะครับ
มาอยู่ มาได้ยังไงครึ่งกิโลเนี่ย มาอีกแล้ว
พอได้รู้ก็ได้เครื่องรู้แล้วครับมัน ไอ้แต่มันถึงเป็นมือท่าเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ฟันอีกเอาปลาแค่ครึ่งแค่ชั่วโมงเดียวเนาะ ไม่ได้เอาเบิดมือ
นี่อ่าตรงมือนี้ละมึง
เข้าสู่รอบครับ เปิบเอ้ยโดด เอ้ยโดด มีเหมือนเดิมพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะบ่แม่นบ่ถือได้ครับพี่น้องพุ่น ถือเก่าแล้วครับเข้าสู่รอบ ผมพลาด ครึ่งโลถึงแน่นอน เวลา ไซส์สวยๆ ลุ่นไปเรื่อยๆสำนี้นะครับ ว่าให้จะถือแบบนี้เรื่อยๆนี่ได้หลายครับเบิดมือสะสมไปเรื่อยๆได้หลาย ขอเวลาปลดปลาครับ ปึ๊บโดด มีไหมมีเหมือนเดิมครับอืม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  อืม เต็มยอคือเก่าแล้วครับ ทุกคน มันบ่โดดซื้อๆ <laughs> ป่าคุยล้ำ มันโดดแต่ป่าหัวแข็งแล้วโดด จากๆครับมันมาเป็นฝูง พูนนะข้าว <laughs> ข้าวใหญ่ ปิ่นบาลานเลยแหละ ข้าวใหญ่กับบ่อนดีครับขึ้นดีปลาใหญ่
ได้ปลาข้าวคูเนาะต้มคูลังกิน นี่ ไอ้อ่อนที่เป็นตาให้ปะเนาะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วครับโอ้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  เต็มยอเต็มยอเต็มยอบาทนี่โลแท้ละบาทนี่ เต็มยอเต็มยอ มัน หนักป่าย่อเลยบ่พ้นน้ำ
โอ้โหก็แบบ
อืม
มาแล้ว
เจ้าป่าอันนี้กับเลี้ยงติดกัน
อืม เตรียมขาไหม
ต้อง มันมันบานกว่านี้จังหน่อย
เตรียมขาไหมเอาน้อยไป
ในยออีกครับเป็นโล
โลอยู่รอบนะ โลอยู่
อืมมาเหมือนเดิมมาเหมือนเดิมไม่โดดแต่มีมัดปลาเหมือนเดิมครับ
ขานะดู
อืม
ตาแดง นี่ ใส่ตาล ป่าเนี่ยโดด
เสียงรถพี่เสิร์ชมาแล้วอัน
มาแล้วมาแล้ว
เสียงรถ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ มาอยู่ สองสามตัวก็ยังดีครับไม่มีฟาว ไม่มีฟาว หาหกตัวหนึ่งหอยง้อยืน เพียกระแยงตัวนึงอยู่มุมหลุดละ อืมปลากระแยง เก็บเอาครับ โดดแล้วหนึ่ง อืม สองตัว บาทนี้ได้สองตัวครับ นั่นนั่น นั่นนั่น มาอีก
ขาจะกล้าเขา
อืม ปานอยู่บนเล็ก อยู่
มองมาในยุคหลาย
อืมปานอยู่เราฟัง
หลายคนมาทำรอบ
เก็บสุบาทแล้วครับ
จากเที่ยวหายก็
ปลารอบแรกครับตั้งแต่เช้า เดี๋ยวสั่งไว้ให้จากโล นี่ก็ เก้าโมงเช้า สามโมงเช้าครับเก้านาฬิกา มาแต่เช้า มาแต่ลัด เดี๋ยวสั่งเบิ้งครับมาได้จากโล หลายครับอ่ะ โอ้ยายบางอ่อนก็ได้หลายครับ พูดนะโอ้ยได้พายเลยสองผมเนี่ย
ท้ายของฉันแล้ว
เมื่อไหร่ พายกันเลย โอ้ อันครับ
พอตักเอาน้ำแข็งมองว่าแต่มันอาจมาคุ้งเลย
นี่ ช่วงเช้าครับ
อาจมาคุ้งเลยเนี่ย
ปลาตลาดได้สิบแปดโล ของแย่อ่อนได้ สิบเอ็ดโลเกือบสิบสองโลครับ ได้หลายช่วงเช้า มาแต่เช้าหมานอยู่ครับ เบิ่งว่า ลงไปรอบสองนี่เป็นยังไง นี่แซ่แข็งไว้ก่อนครับปลา ได้หลายครับปลาก็คือเมื่อวานนี่แหละโตปลางามๆเลยครับปลา
เอาไว้ใต้ตัวก็เอาขาเอาสามขาออก
เงาสามเซนแต่ว่าปลาก็จะเป็นปลาสี่เซน
ควัดออก
กันว่านี่ใส่สามเซนที่ขานะครับแบบนี้ใส่สามเซนที่ขาก็ทิ้งขา
ควัดออกไปก่อน
ได้ทุกใส่นะครับ มาดูลุ้นกันต่อครับ
ควัดใจของคอยก่อน